ครับ ก็ได้เอากิ่งลิ้นจี่นะครับ ที่ชำในถุงดำนะครับ เป็นเวลาหลายกว่า 2 อาทิตย์นะครับ สิเอามาลงหลุมนะครับ ลงในสวนเจ้าของนะครับ นี่ก็ก้นหลุมไว้แล้วนะครับ สิพากันปลูกนะครับ นี่ครับ ค่อยๆ แกะถุงดำนะครับ ค่อยๆ แกะถุงดำ เบิ่งมันรากมันเดินดีแล้วนะครับ เดินเต็มเบ้าเต็มก้นถุงแล้วนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ถือว่าผ่านไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เวลาปลูกเราจะเอาลงหลุมนะครับ ให้ขอบด้านบนของตุ่มรากนี่มันเพียงกันกับดินด้านนอกนะครับ จะบ่ฝังลึกนะครับ ฝังลึกอาจสิมีปัญหาอีก ดินแน่นดินหยังนะครับ นี่นะครับ จะเอาด้านบนของปากถุงนะครับ ปากตุ่มตอนตุ่มดินตุ่มรากของมันนะครับ ลงไปให้ความลึกนะครับ อยู่ประมาณเพียงกันกับดินด้านนอกนะครับ แล้วก็ใส่ดิน ดินเหนียวครับ ฝนตกสองมื้อสามมื้อแล้วดินจับกันเป็นก้อนก็ได้ แม่น้องนัทก็ได้ซอยขุยดินให้เป็นชิ้นน้อยๆ ละเอียดนะครับ มันจั่งสิลงร่องลงหยังได้แกบนะครับ เป็นก้อนโคโลเคเลนก็เฮ็ดยากนี่นะครับ ก็ถมเรียบร้อยนะครับ ข่มลงจักนิดหนึ่งนะครับ บ่ต้องข่มถึงว่ากับแน่นหลายนะครับ เวลาหดน้ำถ้ามันบ่แน่น เวลาหดน้ำดินมันยุบ มันก็เอนก็เนิ่งไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถมแน่นิดหน่อย เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ก็ปลูกต้นนั่นนะครับ วันนี้ก็มาปลูกต้นนี้นะครับ แล้วต่อไปก็สิปลูกต้นพุ้นต่อไปนะครับ แม่น้องนัทสิลองปลูกเบิ่งนะครับ แกะถุงดำ ระวังเบ้าดินมันแตกออกนะครับ ถ้าเบ้าดินมันแตก รากมันก็สิแยกออกจากกันนะครับ อันนี้ก็บ่เป็นผลดีนะครับ พยายามใช้มือนะครับ ฉีกถุง บ่ได้ใช้มีดครับ ถ้าเราใช้มีดหรือใช้ของมีคมนะครับ อาจสิไปปาดถืกฮากมันขาดไปนะครับ ก็บ่เป็นผลดีต่อต้นต่อหยังมันนะครับ ถ้าเรามีดไปถืกกันกับรากมันนะครับ อันนี้ต้นเล็กนะครับ ต่ำกว่า 1 เมตรนะครับ เมตรถอยนะครับ เอามาปลูกทางโน้นๆ นะครับ ทางต่ำๆ ก็สิปลูกรุ่นสูงกว่าเมตรหนึ่งนะครับ ที่ต้นผมปลูกเมื่อกี้นี่ก็สูงกว่าเมตรหนึ่งนะครับ ถ้าหลุมมันลึกโพดนะครับ เราก็เอาดินลงก้นหลุมอีกนะครับ แม่น้องโดนัทก็ลองปลูกเบิ่งนะครับ จึกง่ายๆ ครับพี่น้อง ว่าแต่ก้นหลุมได้ บ่ต้องหลุมใหญ่เกินไปนะครับ บ่หลุมน้อยเกินไป บ่หลุมใหญ่เกินไปนะครับ กะว่าตุ่มรากมันเพียงกันกับดินด้านนอก หรือว่าลึกกว่าดินด้านนอกจักนิดหนึ่ง กะจักข้อมือหนึ่งก็ถือว่าพอดีนะครับ ต่อไปก็สิปลูกซุมพุ้นไปทางพุ้นนะครับ ประมาณแปดเก้าต้นนะครับ มีอยู่ 10 หลุมครับ แต่ว่าหังได้เบี้ยมาแปดกิ่ง แปด